จับพิรุธ แม่แท้ๆลูกบุญธรรมหนูแหม่ม หลังออกมาบังเอิญหน้าเหมือนสามี แม้จะคร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปี แต่ดาราและพิธีกรมากความสามารถ หนูแหม่มสุริวิภา แทบจะไม่เปิดบ้านให้รายการไหนเข้าไปเยี่ยมเลย จนกระทั่งล่าสุดยอมใจอ่อนให้รายการเยี่ยมบ้านดาราชื่อดัง เข้าไปบุกลึกทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียด พร้อมทั้งควงสามีบ๊อบบี้โรเบิร์ตมาคุยกันอย่างสนุกสนานด้วยโดยบ้านของหนูแหม่มและบ๊อบบี้เป็นบ้าน2ชั้นขนาดใหญ่ เนื้อที่กว้างขวาง อยู่อาศัยมานานประมาณ 15 ปี บรรยากาศของบ้านมีความอบอุ่นน่าอยู่ รายล้อมด้วยต้นไม้ร่มรื่น บริเวณหน้าบ้านมีมุมโต๊ะปิงปอง มุมเก็บของออกกำลังกาย และรถแสนรักของบ๊อบบี้ที่ซื้อด้วยตัวเองตั้งแต่สมัยเรียนที่อเมริกาพร้อมทั้งเล่าว่ามีคนมาขอซื้อ 10 ล้านก็ไม่ยอมขาย นอกจากนั้นรอบบ้านยังมีสระว่ายน้ำขนาดกำลังดีที่ปรับให้มีความเหมาะสมกับการใช้งาน อีกทั้งเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมาก เฉลยแล้วลูกสาวน้องแอลลี่เป็นลูกใครหลังปิดมานาน เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอาชาวเน็ตงงหนักมาก เมื่อทางด้านหนูแหม่มสุริวิภาและสามีบ๊อบบี้ออกมาเปิดตัวสมาชิกคนใหม่ของบ้าน น้องแอลลี่พร้อมช่วยกันดูแลอย่างดี ทำเอาชาวเน็ตงงไปท้องตั้งแต่เมื่อไหร่ล่าสุดทางด้านหนูแหม่มและสามีบ๊อบบี้ก็ได้พากันออกมาทำคลิปตอบคำถามทุกข้อสงสัย ซึ่งหนึ่งในคำถามที่หลายคนสงสัยก็คือ น้องแอลลี่นั้นเป็นลูกใคร มาจากไหน แอบไปซุ่มท้องตอนไหน หน้าเหมือนสามี หรือสามีแอบซุกภรรยาไว้อีกคน โดยงานนี้ทางด้านหนูแหม่มเฉลย น้องแอลลี่เป็นลูกใคร มันเป็นบุพเพสันนิวาส หลายๆคนอาจจะมองว่าเราเจ็บจากการที่ไม่มีลูกด้วยกัน และน้องแอลลี่ก็ไม่ได้มาทดแทน แม่ของน้องแอลลี่ ชื่อน้องโซ ทำงานอยู่ในบ้าน อยู่ด้วยกันมานาน จนเสมือนญาติ พอเขามีลูก เราก็ถามจะเอาไปเลี้ยงที่ไหน ซึ่งเขาก็บอกว่าจะเอากลับไปให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงที่บ้าน ซึ่งมันไกลมาก เราเลยบอกให้อยู่เรียนที่นี่ด้วยกันแหละจากนั้นเราก็เลยบอกว่าขอรับเป็นลูกบุญธรรม เห็นตั้งแต่แอลลี่อยู่ในท้อง เราก็เลยรับน้องเป็นลูกบุญธรรม ส่วนที่ว่าหน้าเหมือนสามี จนหลายคนแอบสงสัยว่าแอบไปมีอะไรกับแม่บ้าน ซึ่งขอตอบตรงนี้ว่าไม่ใช่แน่นอน แต่แค่บังเอิญว่าแก้มใหญ่เหมือนสามี งานนี้ทางด้านบ๊อบบี้เลยได้เอาภาพเปรียบเทียบตนเองในวัยเด็กและน้องแอลลี่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเหมือนกันมากๆ ซึ่งทั้งคู่ก็บอกว่านี่คือโชคชะตาที่ฟ้ากำหนดมาให้ อีกทั้งยังบอกว่าชื่อแอลลี่ตนเองก็เป็นคนตั้งให้กับมือ ซึ่งแอลลี่แปลว่ามิตรภาพเป็นที่รักของทุกคน